มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ฉันเก็บดอกไม้มาฝาก จากทุ่งท่าทางเขียวขจี ปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านหน่อยครับ
เชิญนะไป
ที่ที่มีแววฝันในดวงตา
ตรงนี้ครับ
ฉันเก็บความรักมาให้
โอ้โห นี่เข้ามาตั้ง2 ชั่วโมงได้นะเนี่ย
ใช่2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง55 กิโล
ครับ
แล้วมาเจอ ที่ทำกินอยู่กลางป่าอย่างนี้อันนี้หมู่บ้านผงลึก
ใช่ครับ หมู่บ้านนี่อันนี้บางกลอยอะ
บางกลอย
แล้วต่อไปโป่งลึก
บางกลอยนี่ที่บอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยอยู่หลังเขาโน้นแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ย้ายมาอยู่นี่ครับ
ตอนนี้กี่คนแล้วครับ
ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ย1,300
1,300อ๋อแต่ก็มีหมดเนี่ย
1,306 ครับ
มีโบสถ์มีสะพานมีโรงเรียน
ครับ ใช่ใช่
มีนามีอะไรเสร็จ
ก็จะมีเป็นนาขั้นบันไดแล้วก็ตอนมาก็เป็นสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยก็หลังก็จะเป็นพืชผักที่ปลูกขึ้นมาใหม่ครับ
ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่ทำกินทั้งหมด
ตรงนี้ ประมาณ 1,500 ไร่ทั้งหมด
1,500 ไร่
200 กว่าครัวเรือน
เดี๋ยวเข้าไปดูในหมู่บ้าน
ครับเชิญก็ในหมู่บ้านครับ
ถามหัวหน้าว่าไหนบอกว่าเดินเข้ามาแล้วบอกชาวบ้านบอกเบื่ออุทยานน่าดูเลย
อ๋อก็ตอนแรกมาครั้งแรกก็บรรยากาศก็ไม่สู้ดีนะก็มาใหม่ มาครั้งที่สองมาครั้งที่สามพอครั้งที่สามเปลี่ยนไปเริ่มยิ้ม
ครั้งแรกจะไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย
ครั้งที่สอง
เริ่มแบบมาทำไมอีกเหรอ
พอครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเริ่มยิ้ม ยิ้มพอยิ้มเสร็จแล้วพอเราคุยพูดคุยพอจะกลับอ้าวรีบกลับทำไมอ่ะ ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
พก
นี่คือความรู้สึกของชาวบ้านที่เจอที่ผมครั้งแรกที่นี่
จำเป็นไหมฮะว่าเราเป็นหัวหน้าอุทยานผ่านมา 7-8 อุทยานเราจะต้องมานั่งพูดคุยกับชาวบ้านแบบนี้ เราเป็นข้าราชการตั้งโหเก๋าขนาดนี้
ผมมองว่ามันนี่เป็นภารกิจของคนเป็นหัวหน้าอุทยานนะครับ
เป็นภารกิจ
เป็นภารกิจเลยเพราะว่า ลูกน้องเนี่ยเขาจะทำงานที่เป็นงานรูทีนงานประจำส่วนงานที่เป็นงานที่กำหนดยุทธศาสตร์แบบนี้นะว่าเราจะเดินไปทางไหนเนี่ย แล้วเราเองจะรู้ว่าในภูมิบ้านเนี้ยมีสภาพเป็นยังไงแล้วเราจะใช้วิธีไหนในการที่จะพูดคุยกับเขาหรือจัดการปัญหาที่
การอนุรักษ์ของอุทยานกับชุมชนเนี่ยขัดแย้งกันไหมครับคอนฟ lict หนักไหม
ตามที่เราทราบในโลกโซเชียลนะครับมันก็เกิดปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน
โป่งลึกบางกอยนี่ผมเห็นถึงขั้นเผาท่อมอะไรที่ข่าวเขาลงอะนะครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจปั๊บก็เอาความไม่เข้าใจนั้นมาขยายผล แต่ที่จะเอาความไม่เข้าใจเนี่ยทำให้มันเข้าใจเราเนี่ย
เข้าใจอะไรครับ
เข้าใจคือว่าเรามีหน้าที่ทำอะไรแล้วทำไมเราต้องทำแบบนั้นแล้วถามต่อไปว่าถ้าเขาทำแบบที่เขาทำอยู่เนี่ยผลกันที่ได้เขาได้รับคืออะไร
อ้าวแต่พี่น้องชุมชนก็บอกอ้าวป่าไม้ไม่กินข้าวแล้วไม่ให้เขาปลูกข้าว
แน่นอนนะครับเราเข้าใจเขาเราเห็นใจเขาแต่เราบอกเรามีวิธีการที่ ได้เหมือนกันแต่ไม่ทำลายป่า
ตกลงอนุญาตให้เขาอยู่
ให้ญาติอนุญาตอยู่ที่ควรจะอยู่
ตั้งถิ่นฐาน
ตั้งถิ่นฐานที่มั่นคงแล้ว
ปลูกข้าวปลูกพริกปลูก
ใช่แล้วนำนวัตกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะปิดทองเนี่ยมาช่วยดูแลในเรื่องของ
มูลนิธิปิดทองหลังพระ
มูลนิธิปิดทองหลังพระ
พี่สุทิน
ครับพี่สุทินครับใช่
พี่มาช่วยอะไรมั่ง
อ๋อคือปิดทองหลังพระเนี่ยก็มาในตอนที่เขาอพยพพี่น้องชาวกะเหรี่ยงมาซึ่งมาอยู่ที่นี่ก็มันมีปัญหาตามที่ทางอุทยานพูดว่ามีเรื่องคนกับคนก็คือไม่เข้าใจกันไงครับและก็คนกับป่านะครับก็คือต้องรักษาต้นน้ำไว้ข้างบนนะครับและก็คนกับสัตว์ก็ยังไปหากินสัตว์ป่าเข้ามาเนี่ยในส่วนของปิดทองก็มีหน้าที่ที่จะเชื่อมโยงเอาหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เขากำลังมีอยู่ทั้งหมดนะครับก็ถ้าว่ามีปัญหาในเรื่องของการล่าสัตว์ก็ไปเชิญปศุสัตว์มานะครับให้เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องป่าไม้อันนี้เนี่ยก็จะต้องจัดบริเวณให้เขาอยู่ขอบเขตนะครับทางอุทยานก็อนุญาตให้เข้าไปทำกินในแปลง CN ต่างๆเนี่ยมอบให้คนละ5ไร่ถึง7ไร่เงี้ยและด้านการเกษตรก็ต้องมาส่งเสริม ปกติวิถีชีวิตของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเขาก็ทำไร่หมุนเวียนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ทีนี้อุทยานต้องการว่า ถ้าทำไร่หมุนเวียนก็ยังต้องทำต่อๆไปเรื่อยๆขยายพื้นที่เรื่อยๆก็เลยพัฒนาที่ดินก็มาปรับปรุงบำรุงดินทำเป็นขุดนาขั้นบันไดขึ้นมาใช้ที่ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์ชั่วลูก
ขยายพื้นที่ไปเรื่อย ให้เกิดความยั่งยืน
เห็นตอนนี้มีกล้วยกินด้วยกล้วยขายด้วย
ชั่วหลาน แต่ คือสาเหตุก็คือไงครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงไม่เข้าใจตรงที่ว่าใช้ชีวิตไม่เหมือนกับในป่า ในป่ามันพอถางป่าและไปข้าวปลูกข้าวไร่เนี่ย
ขึ้นทันที
มันขึ้นทันทีเพราะว่าใช้วิธีจุดและก็ไอ้พวก
ขึ้นเลย ดินยังดี
ดินอะไรดีแล้วก็เห็น นะครับแต่พอเราให้ทำซ้ำๆตรงเนี้ย ไอ้ดินเนี่ยมันเป็นลูกรังผสมกับไอ้พวกทรายพวกเนี้ย
ก็มันไม่มีธาตุอาหาร
ไม่มีธาตุอาหารแต่ว่าทางราชการก็พยายามสร้างความเข้าใจว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วจะงามเหมือนที่เคยทำต้องมีการปรับปรุงบำรุงแต่ส่วนราชการทุกหน่วยนะครับที่ของจังหวัดส่งเสริมเนี่ยก็ทำปรุงบำรุงดินเอาทำปุ๋ยหมัก และโดยเฉพาะอย่างนี้ตรงนี้คนในพื้นที่ตรงนี้ 1,362 คนแต่อุทยานเขาจะต้องดูแลคนอีกเป็นพันเป็นแสนที่อยู่ตามราชบุรีที่ทาง
ขอบป่า
ตามขอบป่า
ของรอบๆป่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย
ใช่
ทางปิดทองก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับเขาตลอดตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่า
ใช่
เราพอมี ใช้แนวทางของในหลวงก็หลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาขับเคลื่อนในการพัฒนาตรงนี้รู้สึกว่าชาวบ้านเขาเริ่ม มาหากับทางอุทยานดีขึ้นแล้ว
ที่พี่สุทินพูดถึงว่าอุทยานดูแลชุมชน โดยเฉพาะคนขอบป่าเนี่ยมันเยอะนะครับอันนี้แหละครับที่เราจะต้องไปคุยให้พี่น้องเข้าใจว่าเราอยู่ในกลางใจกลางป่าเลยนะครับแล้วเราทำอะไรลงไปเนี่ยมันรับผลกระทบอาจจะเกิดกับด้านล่างเพราะฉะนั้นเราอย่าสร้างให้เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นตัวปัญหา
แต่ยังไงพี่น้องไอ้ปากยอเขายังมีไล่หมุนเวียนว่าเขาก็ยังอยากทำอยู่
ใช่แน่นอน
จะคุยยังไงอะ
นี่คื
แต่ตัวหัวหน้าก็เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำ
อ ถูกเข้าใจ
เหมือนพี่สุทินก็เข้าใจ
ใช่
เข้าใจครับ
ว่าที่สูงมันไม่มีตะกอนลงมา
ครับ
นี่คือก็เรียกว่านวัตกรรมเดิมๆแต่เราต้องเปลี่ยนนวัตกรรมเดิมๆให้เขาเริ่มสร้างองค์ความรู้ขึ้นมา
มันเปลี่ยนทันทีเลยก็ไม่ได้นี่ฮะ
เปลี่ยนทันทีไม่ได้แน่นอนครับวันนี้เพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ที่เยาวชนรุ่นใหม่ที่ Young Generation นะ วันนี้จะมีตัวแทนที่เข้ามาทำงานศึกษาเรียนรู้ได้เห็นผลกระทบจากการที่เราทำลายป่าและขณะเดียวกันได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆจากการที่ใช้พื้นที่เนี่ยนะจากการเรียนรู้เนี่ยตอนนี้เริ่มปรับเปลี่ยน
หัวหน้าไม่โดนไม่กลัวข้อหาละเว้นเหรอไปทำงานกับชาวบ้านแบบนี้ไม่ปราบปรามรุนแรงไม่แล้วจะมีผลงานอะไรอ่ะ
โอ้ แน่นอนครับภาพการดูแลรักษาป่านะครับอย่างยั่งยืนเนี่ยผมเรียนว่ามันต้องมี2มิติควบคู่กันไปมิติแรกคือเรื่องของการป้องกันและปราบปรามเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนนะครับเราจะต้องทำอย่างเข้มข้นแล้วก็กระชับนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาด้วย
พี่น้องคนจนๆเงี้ยหัวหน้าพาลูกน้องถือปืนไปผมเป็นข้างนอกผมเป็นสังคมผมไม่เข้าใจด้วยหรอกรังแกกัน
ภาพแรกที่ผมอันนี้มองที่หนองยาป้องนะครับผมพาเจ้าที่นะครับ เราพร้อมทหารด้วยเข้าไปในพื้นที่นะครับพอไปเจอพี่น้องกะเหรี่ยงที่ บ้านพุพูนะครับเขาก็ล้อมเลยนะครับว่าเข้ามาทำไมผมเข้ามาเยี่ยม
มีไหมมีป่าไม้เข้ามาเยี่ยมไหม
ก็บอก
ไม่ค่อยมีนะอนุรักษ์เข้าไปแต่จับอย่างเดียว
แล้วผมก็บอกเราผมหัวหน้าอุทยานเข้ามาเยี่ยมก็ตกใจว่าโอ้ยหัวหน้าอุทยานมาเดินด้วยตัวเองแล้วก็ผมก็ไปเจอ มีการแปรรูปไม้อยู่นะครับผมก็จะจับเขาเขาไม่ยอมผมบอกเลยเรียกคุยส่วนตัวเลยว่าผมต้องทำตามหน้าที่นะเพราะคุณทำผิดกฎหมายถ้าไม่ทำนะลูกน้องก็มองอยู่ว่าเราไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้แล้วคุยจนเข้าใจก็บอกงั้นหัวหน้าเชิญเลยครับ เชิญทำเนินตามหน้าที่ของหัวหน้าแล้วก็มาเริ่มกระบวนการพูดคุยกันว่า ต่อไปนี้เราจะทำอะไรก็ได้บ้างเริ่มกระบวนการที่2ครับสร้างการมีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมรับผิดชอบสิ่งที่ทำกัน
หนึ่งคือ ร่วมให้ข้อมูลเขาก่อนให้ข้อมูลตรงกันก่อนว่าใครมีหน้าที่อะไร
ถูกต้อง ใช่
อินฟอร์มก่อน
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็รับฟังเขาด้วย
รับฟังเขาว่าเขาคิดอะไรนะ
แล้วก็ไปสู่กระบวนตั้งกติกานี้ปรึกษาหารือแล้ว
หลังจากนั้นเราก็วางแผนปรึกษาหรือกันแล้วรับผิดชอบในสิ่งที่ปรึกษาหรือกัน
ใช่ หัวใจของการอนุรักษ์มันอยู่ที่เป็นสายตรวจไปปราบคนตัดไม้หรือ จะต้องมาทำงานไหว้ชาวบ้านอย่างนี้ครับ
ใครเข้าไปทำตัดไม้ถางป่าล่าสัตว์เราต้องจับกุม เขาคิดว่าเหมือนกับเราเนี่ยนะกำลังจะทำร้ายเขา
มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร